สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับ วันนี้พวกเราทีมงานไก่ทอดบ่าวเบียร์มาบริการทางด้านนี้กันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน่องเล็กน่องใหญ่นะครับ หรือว่าจะเป็นปีกบนปีกล่างปีกดาวอังคารจัดกันไปเลย <laughs> นะครับ สาวสวยนะครับที่อยู่ในนี้นะครับ เรียนเชิญได้ทางด้านนี้เลยครับ ไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับ ณ ตลาดแลง ตลาดแลงนะครับ วันนี้ตลาดแลงพระธาตุพนมนะครับ ของเราเปิดบริการทุกวันอยู่แล้วนะครับ และวันนี้ครับ ข้าวเหนียวแม่แหม่มนะครับ ก็มาให้บริการทางด้านนี้กันแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจเรียนเชิญนะครับ วันนี้บ่าวเบียร์รูปหล่อนะครับ มาบริการทางด้านนี้กันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทอดเองก็ดีนะครับ ขายเองก็ดี กินเองก็ยังนักเลงพอ <laughs> นะฮะ สนใจเรียนเชิญครับ สนใจเรียนเชิญนะครับ ไก่ทอดบ่าวเบียร์อร่อยอร่อยนะครับ รับรองว่าไม่มีกระดูกแน่นอนนะครับ เพราะว่ากระดูกกินหมดแล้ว <laughs> ได้ไหม ได้ไหม ได้อยู่นะ นะครับ นะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่นะครับมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ดีเจเสียงหล่อพระเอก MV นะครับ มาจัดรายการทุกท่านนะครับ ให้มานะครับ เรียกว่าซื้อหาไก่นะครับ ของบ่าวเบียร์กันทางด้านนี้เลยนะครับ นะครับ นี่การทดสอบเสียงนะครับ เพราะว่าได้ลำโพงนะฮะ ลำโพงอะไร <laughs> ลำโพงประมูลนะครับนะ แอบเมียซื้อด้วยนะครับผม บอกว่าเลยครับว่าเสียงดีมากๆเลยนะครับ วันนี้เลยมีโอกาสมาจัดนะครับ รายการให้กับทุกท่านได้รับฟังกันกับนะครับ บ่าวเบียร์นะครับ FM นะครับ AM นะครับ หรือว่าตู้เย็นก็มี
ข้าวโพดมีโปรตีนแคลเซียม
นะครับ เรียนเชิญได้นะฮะ ทางด้านนี้กันเลยนะครับ
ไขมันมูฟา
นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนบ่าวเบียร์ทุกวันนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ แข็งแรง ขอให้แข็งใหญ่ยาวด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกการติดตามนะครับ ทุกการติดตาม ทุกกำลังใจนะครับ ทุกหัวใจที่มอบให้นะครับ สำหรับพระเอก MV ด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างบางตอนนะครับ กับการใช้กับกิจกรรมตลาดแลงนะครับ พระธาตุพนมนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามารับชมรับฟังกันเยอะๆนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับ เจอกันตอนเย็นนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ